ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องเนาะครับผมเนาะมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวจะบอกว่าเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเราบ่ก็ต้องบอกว่าเกี่ยวล่ะเนาะครับผมเนาะจะเป็นเรื่องราวใดเนาะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานนำมาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ FC หล่าน้อยกันได้ฟังมื้อนี้เนาะครับผมเนาะนั่นก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะทางบอสโจพี่น้องได้ลงคลิปเนาะครับผมเนาะคลิปหนึ่งพี่น้องนั่นก็คือคลิปของบ้านสิงห์เนาะพี่น้องเนาะบ้านสิงห์มิวสิคพี่น้องเนาะครับผมเนาะ เพิ่นได้มาเยี่ยมเยียนทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่โดมเนาะครับผมเนาะแล้วก็ได้พูดคุยกับบอสโจพี่น้อง แล้วก็มีการเปิดเผยเล็กน้อยเนาะครับผมว่าอาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกันเนาะครับผมเนาะซึ่งเชื่อว่าโปรเจกต์นี้อีหล่าน้อยเราต้องอยู่ในนั้นแน่นอนเนาะครับผมเดี๋ยวอยากให้พี่น้องไปฟังคลิปนี้ก่อนจักหน่อยเดี๋ยวเราจั่งกลับมาเว้ากันเนาะครับผมว่าความเป็นไปได้มีบ่เนาะครับผมเดี๋ยวจั่งกลับมาเว้ากันเนาะครับผม
มื้อนี้เลยแบบสั่งเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองครับ พี่สิงห์ครับ พี่สิงห์พี่สิงห์นายห้างนายห้างบ้านสิงห์มิวสิกครับ คนที่นะครับนายห้างผู้ปั้นนุกไปแล้วก็ศิลปินหลาย ๆ คนอยู่ในค่ายบ้านสิงห์ครับมื้อนี้นะครับ เพิ่นมาเหยียบบ้านสาวน้อยนมโจดีใจหลายครับ ปกติสิพ้อกันโดนๆได้พ้อกันเออหรือพ้อกันใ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 นเฟซบุ๊กนะครับสิมีหยังถือใจแน่ก็ยังสิมาคอมเมนต์ซื้อกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ได้เจอตัวเป็นๆตัวสดๆนะครับสวัสดีครับตอนนี้ห่างครับผม
สวัสดีครับพี่โจครับสวัสดีบอสโจ
นี
แล้วก็แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านัแพงทุกคนครับ
่สวัสดีคร บนี่ศิลปินมาพร้อม
น้องๆได้ไงครับ อันนี้น้องโอมแคปเปอร์
สวัสดีครับผมแกปเปอร์ครับ
ครับ นี
นี่น้องป๊อ
่
สวัสดีครับ
ปเล็กแล้วก็น้องกู
ครับ
ผู้ที่ตาม
สุดยอดสุดยอดครับเมื่อนี้ดีใจครับ เพราะว่าท่านนายห้างสิงห์ทักมาว่าอยากมากินข้าวบ้านแพง
ครับผม
เอ่อผ่านมาทั้งพี่อยากมาคุยกันพบปะ โอ้ยดีใจครับแลกเปลี่ยนนะครับหลายอย่างหลายๆอย่างหลายๆแนว
ครับ
นะครับ มีหยังบอกสุพี่สุน้องฟังหน่อยเด้อพี่สิงห์เด้อ
ก็จริงๆก็บ่บ่ได้มาหากันจักเทื่อนะครับก็ค่ายากค่าหยังกันอยู่มื้อนี้ก็ถือเป็นโอกาสดี
ครับ
เข้ามาสวัสดีบอสโจ แล้วก็อ่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ในอนาคตครับน่าสิมีโปรเจกต์มีงานให้ร่วมกันทางบ้านสิงห์กับสาวน้อยนะครับ
เอาแล้ว
อาจจะอ่าให้แฟนคลับทั้งสองฝั่งได้เข้ามาเสพกันนะครับ แต่ว่าสิเป็นโปรเจกต์หยังนั้นก็รอติดตามครับรอติดตามจากทางบอสโจ
เอาแล้วครับ
ครับ
มีอะไรให้ลุ้นมีอะไรให้น่าติดตามอีกแล้วครับบ่เนี่ยเด้ครับอาเซียนอุงอิงพ่อโจ พร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเอ่อไปบุกเวทีไปบุกค่ายบ้านสิงห์หรือนุกไปพร้อมกับทีมงานบ้านสิงห์ครับ มาบุกเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มิตรภาพที่ไร้พรมแดน
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง พี่น้องได้ฟังบอสโจเว้าแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็นายห้างทาง อ่า บ้านสิงห์มิวสิคเนาะครับผมได้เว้าแล้วพี่น้องเนาะครับผมเนาะ อาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกันเร็วๆนี้เนาะครับผม ผมก็เชื่อว่าพี่น้องหลายคน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หล้าน้อยเนาะครับผมเนาะ หลายคนพี่น้องอยากเห็นโปรเจกต์นี้กันไวๆเนาะครับผมเนาะ บ่ว่าจะเอาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเยือนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เวทีทางบ้านสิงห์เนาะครับผม ไปร่วมงานทางบ้านสิงห์หรือว่า อ่า ทีมงานทางบ้านสิงห์เนาะครับผมเนาะ มาเยี่ยมเยียนทาง อ่า เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะ ผมก็เชื่อว่าพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหล่าน้อยเองก็อยากเบิ่งคือกันเนาะครับผมเนาะ อ่า ซึ่งต้องบอกว่า อ่า ในศิลปินเนาะครับผมเนาะ อ่า ของบ้านสิงห์พี่น้องมีหลายคนเนาะครับผมเนาะที่ อ่า เป็นไอดอลอีหล่าน้อย เว้าแบบนี้ก็ได้พี่น้อง แล้วก็อีหล่าน้อยก็เคยนำเพลงมาร้องเนาะครับผม อย่างน้อง อ่า น้องคะแนนเนาะครับผมเนาะ อ่า น้องคะแนน อ่า เต๊ะตระกูลตอเนาะครับผม หรือว่าหลายๆคนที่รู้จักก็ อ่า นุ๊กปายเนาะครับผมเนาะ อา มีโอกาสได้ร่วมงานกันเด้พี่น้อง มีโอกาสได้ร่วมงานกันเนาะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆพี่น้อง เป็นเรื่อง อ่า ราวดีๆเนาะครับผมเนาะ อ่า เกี่ยวกับ อ่า วงการลูกทุ่งหมอลำก็แล้วกันเนาะครับผมเนาะ ที่ อ่า จะได้ร่วมงานกันเนาะครับผมเนาะ ที่จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆพี่น้องเนาะครับผมเนาะ ให้เกิดกับ อ่า วงการหมอร้องหมอลำเนาะครับผมเนาะ อ่า ลูกทุ่งหมอลำเนาะพี่น้อง อ่า ที่ อ่า มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะเป็นจริงเนาะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าแฟนคลับทั้งสองฝั่งล่ะพี่น้องรอคอยเนาะครับผมเนาะ แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นแฟนคลับทางบ้านสิงห์เองเนาะครับผมเนาะ อ่า บ้านสิงห์มิวสิคเอง แฟนคลับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเนาะพี่น้อง ตั้งตารอกันแล้วเนาะครับผมเนาะ เชื่อว่ามื้อวานนี้เห็น อ่า นายห้างบ้านสิงห์เนาะเดินทางมา อ่า โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายคนก็พอที่จะคาดเดาได้ล่ะพี่น้องว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น โปรเจกต์ใหญ่เกิดขึ้นเนาะครับผมเนาะ ที่ได้ร่วมงานกันเนาะครับผมเนาะ หลายคนก็เชียร์เนาะครับผม ผมเห็นหลายคอมเมนต์เลยพี่น้องเนาะครับผมเนาะ ต่างรอคอยกัน ต่างเชียร์เนาะครับผม ที่จะให้ได้ร่วมงานกันเร็วๆเนาะครับผม แล้วก็อยากให้อีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะ ได้ อ่า พ้อศิลปินมืออาชีพเนาะครับผม รุ่นพี่เนาะ ที่ อ่า ต้องยอมรับว่าเป็น อ่า ศิลปินรุ่นพี่ แล้วก็อีหล่าน้อยเราก็ชื่นชอบนำเนาะครับผม หลายๆคน อ่า น้องคะแนนจั่งซี้เนาะครับผม เต๊ะตระกูลตอ อ่า แล้วก็นุ๊กปายเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกหลายๆคนเนาะครับผมเนาะ ที่ อ่า เป็นศิลปินอยู่บ้านสิงห์เนาะครับผม ผมเชื่อว่าถ้างานนี้เกิดขึ้นได้เนาะครับผมเนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี พร้อมให้การสนับสนุนอย่างแน่นอนเนาะครับผม บ่ว่าจะเป็น อ่า บัตรออนไลน์เนาะครับผมเนาะ เออ อาจจะมีการขายบัตรออนไลน์ อ่า เบิ่งทางไลฟ์สด หรือว่าอาจจะมี อ่า บัตรหน้างานแบบนี้เนาะครับผม ผมก็ผมก็เชื่อว่า อ่า เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี บ้านสิงห์ เอฟ ซี อีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะพร้อมที่จะสนับสนุนกันเต็มที่เนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็เป็นอีกหนึ่งคนล่ะพี่น้องที่ตั้งตารอคือกันเนาะพี่น้องกับโปรเจกต์นี้เนาะครับผมเนาะจะอีหล่าน้อยเราจะได้แบบ มีประสบการณ์เนาะครับผมเนาะจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆแหมพี่น้องอาจะได้ประสบการณ์มีชั่วโมงบินที่อ่า หลายขึ้นเนาะครับผมเนาะอาแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าต้องยอมรับล่ะพี่น้องอีหล่าน้อยเราเพิ่งเข้าวงการมาบ่กี่เดือนเนาะครับผมเนาะประประสบการณ์อ่าบางเที่ยอ่าประสบการณ์ชั่วโมงบินเนาะครับผมเนาะอ่าอาจจะอ่ายัง ยังบ่หลายปานใดเนาะครับผมเนาะอ่ายิ่งหาประสบการณ์ยิ่งเก่งพี่น้องยิ่งเรียนรู้ยิ่งเก่งไปหน้าเนาะครับผมเนาะอ่าคนที่ไม่หยุดเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะคนที่พัฒนาเจ้าของตลอดพี่น้อง ผมบอกได้เลยไปได้อีกไกลเนาะพี่น้องเนาะแล้วอีหล่าน้อยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นพี่น้องหนึ่งบุคคลที่บ่หยุดที่จะเรียนรู้เนาะครับผมเนาะไม่หยุดที่จะไขว่คว้าอ่าบ่หยุดที่จะพัฒนาเจ้าของเนาะครับผมเนาะสำหรับอีหล่าน้อยเรา ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันว่าจั่งใดแหน่ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะคอมเมนต์เข้ามาหลายพี่น้องอยากให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นเร็วๆบ่เนาะครับผมเนาะพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมสำหรับอีหล่าน้อยเราเนาะครับผมน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่โดมเนาะครับผมเชื่อว่าอ่าช่วงสายๆแหน่พี่น้องอ่าพออีหล่าน้อยเราตื่นเนาะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนอีหล่าน้อยก็นอนอู้นอนดึกเนาะครับผมตีสี่ตีสามตีสี่เนาะครับผมเนาะเมื่อคืนนี้อ่าเชื่อว่าอีหล่าน้อยเรา พอตื่นขึ้นมาพี่น้องก็จะมีช่องอ่า YouTube หลายๆช่องเนาะครับผมน่าจะถ่ายคลิปอ่าอีหล่าน้อยให้เราได้เบิ่งได้ชมกันมื้อนี้บ่มีเหงาดอกพี่น้องเชื่อผมโลดถ้าอยู่โดมเนาะครับผมเนาะอ่ามีคลิปลงผมว่าเป็นร้อยพู้นล่ะเนาะครับผมเนาะ <laughs> ต้องบอกว่ายูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะช่อง YouTube อยู่โดมหลายแรงเนาะ ครับผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะครับผมเนาะเว้าผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะครับผมอ่าบ่าวอีสานบ่มีสคริปต์เว้ามาจากความรู้สึกของบ่าวอีสานอีหลีเนาะครับผมอาจจะเว้าวนไปวนมาเนาะครับผมเนาะแต่ว่านั่นล่ะพี่น้องเนาะครับผมเนาะพูดออกมาจากความรู้สึกจริงๆเนาะครับผมเนาะครับคลิปนี้บ่าวอีสานก็ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม